ลืมกดยานะ ยันจีนไว้ หญ้าประดับ ตามผมมาทุกคน ตายมึงโอ๊ตเอ้ยไม้ตายแล้ว เอาโนโฮช่วยผมหน่อย เอื้อตายวะ
โอ้แม่งมัน อันนี้ก่อนฟ้าน้ำเงินผมกำลังออก
เอาไหมเอาไหม
ไปแล้ว ไหนวะ ไปดิ
เอื้อตายวะ กลางใช่ไหม
โอ้แม่งโดนตัวลงเลย
ไม่
ไม่ติดนี่ ตายง่ายจังวะ
ใจง่ายดิมันกดเต็มมา เดี๋ยว ตายมึง20,000ไอสัตว์ โง่
ตรงนี้
เชื่อใครวิ่งไก่วะจัดดิ
ไหน วันนี้ไม่มีใครวิ่งไก่สบายเลยเอา เดี๋ยวมันเอาไก่
มาแล้วมาแล้ว
จะมีไก่นะ แล้วเพื่อนเห็นแล้ว
ไอ้ไม้ก่อนนะไอ้ไม้ก่อนรอแล้วไอ้ไม้รอแล้ว แก้ว ไปไปไป เบลเบลเบล เบลไว้ทีหลัง
แล้วไปแล้วไปมันแล้วไป โนโนโนพิษมันเพื่อน
พิละพิละแก้ว
สวยสวย
มัดมัดมัด เอื้อตายว่ะไอ้ไม้มาว่ะ
เออตายแบบงง
ถอยนะถอยนะถอยนะ อย่าบุกเดียวนะ อย่าบุกเดียวนะอย่าบุกเดียวนะ แก้วแก้วมามาตามมาตีไก่ตีไก่
เดี๋ยวสันปั่นมัน
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ ตายสวยสวยสวยพี่ซันไปปั้นปั้นปั้น มาแล้วมาแล้วเดมอนคิงสวยสวย พี่ซันสวย
เต็งแดงแป๊บนึงใจหมด
มาแล้วมาแล้ว ไอเบลไอเบล ไปไหนไอสัตว์ไปไหนวะเชี่ยมึงไหวปะเนี่ย
ไป
ไอไม้ไอไม้
ยังไงกัน
อีสัตว์ไม้ก่อนตายตายเว้ย ตาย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  แม่งเชี่ยไหมวิ่งหนีสัตว์30,000ตายไปดีเชี่ย
เบลใบแล้วเพื่อนใบแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ
เอามัน
นึงวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว
ใบแล้ว
เอื้อ เชี่ยตายอะไรวะ ไอ้หลังหลังหลังพี่ซันหลังหลัง เดี๋ยวมันกิน
ไปตรงไหนบอก
ตายแล้วตายแล้วตายหมดแล้วตายหมดตายหมดแม่ง
โอ้ย แม่งจะเข้าไกลอ่ะแม่งเข้าไกลละไอ้โนฮานี่
โนโฮ
สวยสวย
เป็นไรลูกกระจอกลูกกระจอกปล่อยมันไป โนโฮโนโฮตายสัตว์มาดิ ไอเบียวไอเบียวไอไม้หลังไอไม้หลัง เอื้อตายว่ะ ยิงไอ้ไม้ให้หน่อยครับ
ไปแล้ว ติดไปว่า มาแล้วมาแล้วตีไก่แล้ว
โดนลุมอ่ะโดนลุมหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน ไอ้ลูกกระจอกปล่อยมันไปลูกกระจอกอ่ะ
มาก่อน
หน้าบ้าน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  ดีมี่ดีมี่
เอาไอ้ไม้ก่อนไอ้ไม้
ไอ้ไม้ไอ้ไม้
ผมมันยิงผม19,000
ตายแล้ว30,000ตายแล้ว
โอเคโอเค ใบให้ใบให้ใบเบลก่อน
เดี๋ยวไอ้เบลเบล
นี่ กดใบเออติดดีวะเออติด
เสียวตายแล้วมันตายหมดแล้วไอ้เบล แป๊บนึงแป๊บนึงตีไปหมด โนโฮโนโฮ
ได้แล้ว
แจ๋วแจ๋ว
สวยไปไป ไป
ไอ้ไม้ไอ้ไม้
เห็นแล้วนะ
แจ๋วแจ๋ว
ไปไป
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ปั้นก่อนปั้นก่อน เกาะ
ควรควรแม่งควรไอ้สัตว์
ไปเกาะ
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยควร แจ๋วแจ๋วตาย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 ผมแล้ว
โอเค ไป
เอื้อ
เบลอ่ะไปเบลแล้วกันติดแล้ว
ท่านไหนวะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอีกโอ้โหตายหมดเลย
39,000ไม่ตายวะ
เอื้อปลาน้ำเงินออกว่ะ
นั่นแหละปลาน้ำเงิน39,000ไม่ตาย
ในบ้านในบ้าน ลูกกระจอกอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะอย่าเพิ่งไปสนใจลูกกระจอกนะ
ดึงแดงกับมา
พี่ซันพี่ซันพี่ซันแป๊บนึง ลุงพี่ซันไว้สัตว์เนี่ย ตายหนึ่ง ตายสอง ไอ้ไม้มาไอ้ไม้มา ตายตายไอ้ไม้ตายไอ้เบล
แดงแป๊บแดงแป๊บ
แก้วแก้วพวกโจ้แก้ว ตายตายตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย
ไอ้ไม้มาไอ้ไม้มา
เสีย เห็นไหมเดี๋ยวไว้กัน โอ้ยวิ่งไก่แล้วเพื่อน
ใคร
โอ้ยเห็นไหมวิ่งไก่แล้ว
ไอ้ไม้วิ่งไก่ไอ้ไม้วิ่งไก่
โบแพ้โบแพ้ โอ้โหแม่งตามน้ำเงินมายังไม่แตกเลย ยิงผม28,000
หลังผมแป๊บนึงแป๊บนึง
บ้าน
ไอ้เบลไอ้เบล
วิ่ง โอ้แพ้แม่งวิ่งไก่เลยครับ
ตายสัตว์ไอ้ไม้ตายยังไอ้ไม้ตายยัง
ยัง
โนโฮโนโฮ โนโฮวิ่งหนีผมละไอ้เชี่ยแม่ง ตาย20,000ไอ้ไม้ยังไม่ตายเหรอ อยู่ในบ้านเหรอ
บ้านเหรอ
มันอยู่ไหนอยู่ไหน
ใช่ อยู่บ้านขวามือเลย
บ้านเราเหรอเชี่ยแม่งกากว่ะไอ้สัตว์ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ดีวะ ไปดีวะ
เออ
ลูกแดงมาเพื่อน
วิ่งไก่ได้นะเดี๋ยวเป็นมึง
ผมวิ่งเลยแม่ง
ไป
แม่งไม่ถึงว่ะ
ไอ้ไม้วิ่งไก่ไอ้เชี่ยไหม แม่งวิ่งไก่ว่ะ ล็อกหน่อยพ่อโจ้ล็อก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 เออสวยสวย
ลบแดงมาเพื่อน ลบแดงมาแล้วลบแดงมาแล้ว เร่งแดงอยู่บ้านเพื่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะไปดิมี่ยิงมัน
ไม่แล้วไม่เร็วแล้วดูมัน
ตายสัตว์
สวยกูสวยจัด
เอามันยิงยิงยิง ยิงเปิดทางยิงเปิดทาง ตายสวย ไปกลับตัวอย่าไปอย่าไป ตีปั้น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 
แม่ง มันเล่นแดงเว้ยมันเล่นแดงอยู่บ้านไม่มีใครวิ่งไกล
โนโฮอยู่บ้านเหรอ แป๊บหนึ่งดีมี่แป๊บหนึ่งนะ ตีปั้นก่อน ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ เชี่ยแม่งสวย ตายมึงไอ้ไม้สัตว์
โอ้ย
ตายไปดิ
โอ้ย
มากูบุกเลยสัตว์มาดิมาดิสัตว์มาดิเอื้อ
แม่ง กดเลยว่าแม่งปลาน้ำเงินมันแตกเลยฮะ
ปั้นปั้นปั้น
โจมาช่วยได้เยอะเลย
มาแล้วมาแล้วสัตว์ มาบุกเลย ไปตามมา ไอ้ไม้ก่อนเลย เอื้อตายก่อนเลยวะ
เพื่อน
ผมตายผมตาย ไอ้ไม้ไอ้ไม้
โดนลุมมาเพื่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ล็อกเป้าเลย
เอื้อโดนลุมว่ะโดนลุมโดนลุม หน้าบ้านหน้าบ้านนะหน้าบ้านนะ ไอ้ไม้ก่อนไอ้ไม้ก่อน
ไหนผมลูกแดงก่อน ได้ละ
เดี๋ยวไอ้เบียว ไอ้เบียวไม่ตายว่ะ18,000 สองเออตายมึงสัตว์ ไอ้ไม้ไอ้ไม้มาไอ้ไม้มาไอ้ไม้มาไอ้ไม้ไอ้ไม้วิ่งไกลไอ้ไม้วิ่งไกลไอ้ไม้
เฮียแม่ง ปวดวะ
ไอ้ไม้วิ่งไกลว่ะ
วิ่งไก่อยู่ในบ้านแล้วแม่งยิงผม24,000เป็นแดงด้วย มาบ้านหนึ่งก็
ไอ้ไม้ยังไม่ตายเหรอ
ยัง วิ่งไก่อยู่บ้านอ่ะ ไหนนะ
ตีไม้ก่อนตีไม้ก่อน เอื้อตายวะ ไอ้แค่แม่งวิ่งไก่กูว่ะสัตว์เลยพวกมึงนี่โคตรกากเลยวะ
กูแพ้กูแพ้
แป๊บหนึ่งนะ ไปคืนไอ้สัตว์
ไก่ เออจัดไปเพื่อน มันวิ่งรอบเดียวอ่ะ
ไอ้เบียวไอ้เบียว
ครับ
กลับ
เอง
มาโต้กลับมา
แม่งตายเฉย <laughs> ไม่แดง ไอ้โนโนอยู่บ้านตายยัง
ตายมึงสัตว์ไอ้เบียว
สวย
ปั้นนะ กลับมานะกลับมานะ เอามาแล้วมาแล้วไอ้ไม้ไอ้ไม้ ตายไอ้ไม้ตาย
อยู่ไหน สวย
โนโฮโนโฮ ไอ้ไม้ไอ้ไม้เอื้อตายวะ
แต่ได้ปั้นเราจะน่าจะนำอยู่ตอนนี้นำอยู่1,000
เอาปั้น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 เรื่อยๆเลย
ได้อยู่ได้อยู่
มาแล้วมาแล้ว เบียวไอ้เบียว นะ โนโฮโนโฮ คนเยอะนะเห่าเห่าบ้าอะไรสัตว์
โชว์โม่สัตว์
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ ไอ้ไม้เข้าบ้านเข้าบ้านไอ้ไม้เข้าบ้าน ไปยิงมันเลยนะ
ดูฟ้าน้ำเงินอ่ะสวย
งอแงตลอด
เราจะชนะแล้ว
ไม่นะโอ๊ต
ทันหรอก
มาแล้วมาแล้วโอ๊ตมาแล้ว กูบอกว่าไม่นะโอ๊ต
เออ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes.